สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงความรัก ประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะ ก็หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ อ่า เป็นคนสุดท้ายเลยนะ หมายถึงว่าเป็นลัคนาราศีสุดท้ายของเดือนนี้เลย ขอโทษด้วยนะที่เดือนนี้อีฟมาช้ามาก ครึ่งเดือนผ่านไปแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ให้อีฟด้วยนะ หรือว่าไปติดตามอีฟได้ที่ IG นะคะ Star Guidance Tarot แปะไว้ให้ที่ description แล้วนะคะ เอ่อ ของชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะ เราค่อนข้างเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะนะ มี detail แล้วก็เป็น perfectionist มากในเรื่องของ จริงๆแล้วอาจจะหลายเรื่องนะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวก็ได้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดอะ เราก็อยู่ดีมีความสุข มีเงินมีทองใช้ ดูอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินซะด้วยซ้ำไป แต่มันก็ยังไม่เพียงพอนะคะ หรือเราอาจจะคิดจุกจิกในเรื่องของความรักก็ได้ คนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจนะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีภาพไพ่ของคนที่เป็นคนโสดอยู่ เรื่องในอดีตยังคอยตามหลอกหลอน ยังมีความรู้สึกผิดหวังเสียใจอยู่นะคะ หรือคนที่เข้ามามันก็ยังแบบเป็นรักที่ปุบปับอะ ยังเหมือนดูใจกันแป๊บเดียวยังไม่รู้ แนวโน้มในอนาคตก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังรู้สึกว่าคนคนนี้มันยังไม่ที่สุดอะ มันยังไม่ใช่นะคะ บวกกับมีเรื่องของปมในอดีตมาด้วยอะ คือดูเป็นคนขี้กลัวในเรื่องของความรักมากๆ แต่ยังไงแล้วอะ ภาพรวมอิฟดูว่าในอดีตที่มันไม่ชัดเจนอะ ที่มันคลุมเครือ ที่มันมีความรู้สึกที่มันอึมครึมอะ คือช่วงเนี้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมอะ มันสว่างแล้วมันสดใสมากขึ้นกว่าเดิม เราค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับชีวิตทุกวันนี้นะคะ แม้กระทั่งคนโสดเองถึงมีใครเข้ามาโอเค มันอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเรา แต่มันก็มีสีสันในชีวิตอะ นึกออกไหม อ่า เนี่ยมีภาพไพ่ของความไม่พอใจอยู่ แต่มันก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักเกิดใหม่ขึ้นเหมือนกันค่ะ แม้กระทั่งคนมีคู่นะมีโอกาสที่จะมีลูกได้เหมือนกันนะเนี่ย อืม อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสถานะคนโสดกันก่อนเลยนะคะ คนโสดลัคนาราศีธนูเป็นไงกันบ้าง อืม เหมือนมีคนเข้ามาจริงๆอะ แต่เราก็ยังลังเลอยู่นะ ยังอยู่กับตัวเอง คือ เอ้า มีเข้ามาหลายคนด้วยนะเนี่ย <laughs> คนโสด ฮอตอยู่นะ ธนู แต่หลายคนที่เข้ามาที่ว่าเนี่ย เราก็ยังไม่เลือกใครอะนะคะ ยังเลือกไม่ถูก อืม เออ ใน ในกลุ่มคนที่เข้ามามากมายเนี้ย คือส่วนใหญ่อาจจะไม่ถูกใจเรา อย่างนี้ก็ได้ หรือคนที่ถูกใจมันก็อาจจะมีเงื่อนไขบางประการที่อาจจะยังพัฒนาหรือสานต่อไม่ได้นะ ดูเพิ่มหน่อย Playfulness เออ มันเข้ามาแบบ เหมือนอาจจะเข้ามาแบบฉับพลันกระทันหันเหมือนมันเข้ามาทันทีทันใดแล้วเราอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมจากเขาอีกอะนะอันนี้อะไรเนี่ย Finance and Career คือไปมุ่งเน้นโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่า Retreat นะคะสุดท้ายก็คือการ ไม่รู้สิยังไม่อยากเลือกนะคะก็คือเอ่อถ้ามีคนคุยหลายคนคืออีฟไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ให้สถานะเขาเราแบบเราคุยเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องใจเขาใจเรานะถ้าเราคุยหวานไปหลายคนน่ะก็ต้องทำใจว่าคนอื่นเขาอาจจะคุยหวานเหมือนกันน่ะนึกออกไหมเออก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวทีนี้ไปดูต่อแล้วไพ่บอกอะไรได้อีกมันจะมีใครสักคนไหมที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยฉันต้องเลือกแหละอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือยังไงนะไปดูไพ่กัน เออ อืม The Sun อืมจริงๆมันน่าจะมีคนคนหนึ่งอะนะคะที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราจะพบเจอจากการเดินทางก็ได้นะหรือเขาเป็นเอ่อคนต่างที่ต่างถิ่นคนต่างแดนแบบนี้ก็ได้แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเอ่ออยากคุยไปเรื่อยๆก่อนอะมันยังมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเก้าเหรียญเก้าเหรียญคือยังไม่ได้ถูกเติมเต็มนึกออกไหมแล้วภาพไพ่ที่เป็นสิบเหรียญตรงเนี้ยที่เป็นอ่าไพ่พื้นดวงเราอะค่ะเป็นคน perfectionist อะซึ่งสิ่งต่างๆที่เขาคือเขาจริงๆคนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะไม่ได้แย่เลยอะนึกออกเปล่าแต่มันไม่ตรงสเปกแล้วก็มันไม่ได้ถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเอ้ยคนนี้ชอบอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะถูก pause อยู่พักหนึ่งอะเออมันก็จะเดินหน้าไปได้อยู่จุดหนึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันชะงักอะมันมันได้เท่านี้แหละณตอนเนี้ยนะคือมันก็มีความสุขดีที่มีเขาเข้ามาแต่รวมๆแล้วเราน่าจะยังปิดกั้นตัวเองอยู่เยอะแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่า อืมอยากอยากมีความสุขในแบบเนี้ยไม่ต้องผูกมัดกับใครอะค่ะคือไพ่ใบนี้มันแปลว่าตันตื้อหรือรู้สึกว่าเอ่อกลับไม่ได้ไปไม่ถึงคืออยากให้มันอยู่ในจุดแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะยังไม่ได้ confirm หรือไม่ได้ฟันธงกับตัวเองว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้มันอยู่อย่างเงี้ย ต่อไปเรื่อยๆอยากคุยอยากเรียนรู้ไปอีกพักหนึ่งประมาณเนี้ยนะคะอุ๊ยขอโทษขอโทษในความกล้องสั่นอีกแล้ว โอเคประมาณนี้นะ คนโสด เดี๋ยวเพิ่มให้นิดนึงนะคะ อืม ไพ่บอกอะไรได้อีกไหม แนะนำอะไรได้อีกไหมเออ พอแนะนำสวยเชียวนะไพ่เขาก็บอกว่าเราอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในความรัก หรือ การมีคู่ครองนะคะเนี่ยไพ่ Wheel of Fortune ออกมาเราน่าจะได้พบเจอกับคนที่ดีคนที่ถูก ถูกตาต้องใจคนที่เป็นคู่ของเราเนี่ย Calling in your soulmate เขาอาจจะอยากให้เราเนี่ยถามตัวเองให้ดีอะว่าเราชอบคนแบบไหนนะแล้วก็มันน่าจะได้ดึงดูดคนประเภทนั้นออกมาช่วงนี้เราอาจจะเป็นช่วงที่ retreat คือการแบบปลีกวิเวกไปพักอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังให้ stay optimistic about your love life ก็คือมีความคิดบวกใน ในเรื่องของความรักอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบโคตรโชคร้ายเลยไม่มีเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ไม่ให้คิดแบบนี้เพราะว่ามันก็จะดึงดูดแต่พลังงานแบบนี้เข้ามาแบบพลังงานของความที่แบบฉันไม่มีเนื้อคู่ฉันไม่มีใครเลยโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็นึกถึงแต่เรื่องในอดีตที่ผ่านมาความเจ็บช้ำน้ำใจแบบเนี้ยไม่เอานะต่อมาเดี๋ยวไปดูสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะกันดีกว่า คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะเป็นไง เงียบ The Fool อืม ซ่อนเก็บอารมณ์ <laughs> นะคะ ก็คล้ายๆกับคนราศีพิจิก แล้วก็คล้ายๆกับคน อ่า ที่เป็นคนโสดราศีธนูเหมือนกัน ก็คือว่าอยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่คนเดียว อยากคิด อยากไตร่ตรองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากเปิดเผยความรู้สึก หรืออะไรออกมาให้คนอื่นรู้ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันเพิ่งเริ่มต้นเองอะนะคะ คือณตอนนี้มันอาจจะมีความสัมพันธ์มากมายเข้ามาด้วย หมายถึงว่าเรามีคนคุยเยอะ หรือฝ่ายเขาเนี่ยมีคนคุยเยอะแบบนี้ก็ได้ มันเลยเหมือนเป็นการดูเชิงกันอะ หยั่งเชิงกันอยู่อะนะคะ เดี๋ยวทีนี้ลองไปดูต่อว่าคนคนนี้ที่เราดิวอยู่เขารู้สึกยังไงกับเราบ้าง ณ ตอนนี้เขาจริงจังกับเราไหม ซีเรียสไหม โอ้ Emperor และ Empress ได้ไพ่คนคู่กัน จริงๆเขาค่อนข้างดูมีความเป็นผู้ใหญ่เนาะ ทั้ง Emperor และ Empress แล้วก็มีฐานะที่ดีด้วย หน้าที่การงานที่ดี บางคนอาจจะไปดีลกับคนที่เขาเป็นระดับ เอ่อ ใหญ่โตอะ เป็นหัวหน้า เป็นคนที่มีลูกน้อง อย่างเงี้ยนะคะ ฐานะ เอ้ย ในเรื่องของการงานค่อนข้างมั่นคง very soon very soon ทำไมอะ Let your friend help you และ engagement คือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าจะให้มันดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ พัฒนาต่อไปเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาเพื่อนนะ ให้เพื่อนช่วยสแกน ให้เพื่อนช่วยดู ให้เพื่อนช่วยแนะนำนิดนึง คือในความที่เขาเป็นคนเหมือนทั้งเราทั้งเขาเป็นคนที่ปากกับใจไม่ค่อยตรงกัน มีแบบคิดอะไรก็ไม่ค่อยพูดแบบนั้น รักษาน้ำใจกันไป รักษาน้ำใจกันมาแบบเนี้ย แล้วก็เหมือนอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชอบควบคุม control แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ก็ยอมสยบอยู่ใต้คำสั่งของเราโดยที่เขาเต็มใจ <laughs> ในลักษณะนี้ก็ได้ เออ นะ แต่มันก็ยังมีความ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนไม่มีเวลาให้กัน หรือเติมเต็มกันไม่ได้ในบางความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถึงไพ่ Let your friend help you มันเลยขึ้นมาว่า บางเรื่องก็อาจจะต้องลองถามทัศนคติของบุคคลรอบข้าง เพื่อน คนสนิทอย่างเงี้ย ให้เขาคอยช่วยชี้ทางหรือแนะนำเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เราดูได้ไพ่ของคนคู่กันนะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่กันเนี่ยแหละ แต่อาจจะมีอุปสรรคปัญหานิดนึงอะไรก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจ ถึงแม้ว่าไพ่ตัวตนมันจะเป็นสิบเหรียญเลยอะ เออ คือ perfect สมบูรณ์แล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เขาเหมือน expect จากเขาอะ เขายังทำให้เราไม่ได้เท่าที่ ที่เราอยากจะได้อะ เออ นึกออกไหม เป็นประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้ดูต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป Tower New Love Religion Factor และ Unrequited Love นะคะ ระวังการมีปากเสียงทะเลาะกัน เนื่องจากการไม่สื่อสาร ไม่พูดกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็บางคนมีลักษณะของ bossy อะ จุกจิกอะ จะเอาแต่ใจ สั่งนู่นสั่งนี่ อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเราแบบนี้ต้องปรับนะคะ คือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยดำเนินมาครึ่งเดือนแล้วนะ เอาจริงทะเลาะกันไปแล้ว มันยังทันอยู่นะ ยังไม่ได้หมดเดือนซะหน่อย เพราะฉะนั้นในเรื่องการอยากแบบควบคุม control ให้เขาเป็นแบบเราอะมันคือคนละพ่อคนละแม่กันเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปบีบบังคับให้เขาต้องเป็นแบบดั่งใจเราได้เสมอ ถึงแม้จะเป็น เป็นคนคุย เป็นคน เป็นดีลกับเราหรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องให้สเปซพื้นที่เขาบ้างนิดนึง เนื่องจากมีความต่างกันอยู่ด้วย เห็นไหม Religion Factor Unrequited Love แบบเนี้ยค่ะ นะ แต่สุดท้ายดูแล้วไพ่จบมันก็จบสวยอยู่นะคะ ต่างคนต่างเรียนรู้ที่จะปรับแล้วก็เข้าใจกันอะ เออ มาเจอกันคนละครึ่ง อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย ไม่ ไม่ใช่ว่าไพ่แบบอ่านอย่างนี้แสดงว่ามันจะจบอย่างนี้ แต่เรายังไปเจ้ากี้เจ้าการอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ เราก็ต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงตัว อย่าเอาเรื่องในอดีตอะ เนี่ยมันมี มันมีเรื่องไพ่เกี่ยวกับในอดีตอะขึ้นมาเยอะว่าแบบเราอาจจะมีความฝังใจอะไรในอดีตแล้วเราก็มาตัดสินคนคนนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เลิกทำนะ ต่อมาสำหรับคน มีคู่นะคะ สถานะสุดท้ายแล้วคนมีคู่ อืม ของคนมีคู่ engagement ว้าว ดีจัง Let your friend help you Let your friend help you ออกมาอีกแล้วนะ New love ค่ะ มองว่าสถานะของคนมีคู่เนี่ยมันได้ไปต่อใน next station นะ เออ บางคนอาจจะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของการคิดเรื่องของการมีลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเดือนที่เราอีบอ่านคุ้นๆว่าของลัคนาราศีธนูก็เกี่ยวกับโดดเด่นเรื่องการมีลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อะไรที่มันเป็นอีโก้หรือมันเป็นความไม่เข้าใจอะเหมือนเราปรับตัวเข้าหากันได้ดีมันมันไปสู่ chapter ใหม่แล้วอะเออมันมีการริเริ่มมันมีการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันหรือมันวางแผนในการดำเนินชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าค่ะอ่าอันนี้อาจจะต้องลองไอ้ที่มันบอก let your friend help you อะบางทีนะเราอาจจะลองปรึกษาเพื่อนก็ได้ในสิ่งที่เราจะ plan จะทำต่อไปแบบนี้ค่ะเออนะอะไรที่มันไม่ดีมันจบลงไปแล้วนะถึงแม้ว่าเออมันจะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างแต่มองว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดำเนินไปได้สวยเลยในเดือนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าคนรักคู่ครองของเราเนี่ยคนที่เราคบอยู่เนี่ยเขาคิดยังไงกับเรานะ อืม อ่า คนรักคนนี้ค่ะ อาจจะมีความต่างในเรื่องของอายุก็ได้ เป็นเด็ก กว่าหรือโตกว่าอย่างเงี้ย เป็นไปได้หมดนะคะ อ่า สิ่งที่เขารู้สึกเนี่ย เขาก็พยายามทำเต็มที่ในรูปแบบของเขา ดูแล้วเขาอาจจะเป็นเด็กกว่าก็ได้นะ เออ เขาก็พยายามทำเต็มที่ในมุมของเขาแหละ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่า ทำเต็มที่อะ เออ ให้พูดง่ายๆก็คือเขาพยายามทำเต็มที่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายาม เอ่อ ซัพพอร์ตเราในสิ่งที่เราขาด ในสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราเหมือนเมื่อกี้ค่ะของคน <tsk> อ่า ภาพไพ่ของคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะ บางคนอาจจะเคยเจอแบบนี้ก็ได้ คือเหมือนเรา เราจุกจิกอะ เราอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ แล้วเหมือนตอนเนี้ยพอคนเป็นแฟนกันมันอาจจะแบบ คือเขาปรับจากตรงนั้นมาแล้วอะ เออ หาจุดสมดุลตรงกลาง ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ไม่รู้สึกว่าขัดอกขัดใจแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาก็เต็มใจนะ ที่จะมอบความรัก ที่จะมอบความสุข หรือว่าจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเราอะ อืม ประมาณนี้นะคะ ไปดูกันต่อ แล้วแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป หรือว่าไพ่อยากบอกอะไรอีก The Magician This could be the one. Legend Factor อีกละ Unrequited Love อีกละ อย่าเพิ่งตกใจไปนะ <chuckles> พอขึ้น Unrequited Love แล้วก็บางคนจะแบบ เอ้ย รักมันเข้ากันไม่ได้หรอ อะไรเงี้ย อืม ดูแล้วมันก็อาจจะมีปากเสียง มีทะเลาะกันอย่างที่ อย่างที่บอกไปอะค่ะ ใน ในพื้นดวงของเดือนเนี่ย อิฟมองว่า อืม บางทีอะไรที่มัน <tsk> มันเหมือนเราคาดหวังในคนของเราอะ เออ เป็นในลักษณะนี้ก็ได้ แล้วเขาอาจจะยังให้ ให้ได้ไม่เต็มที่ แต่เขาเปลี่ยนตัวเองมากแล้วนะ เออ เขาพยายามให้มากแล้ว แต่ในเรื่องความต่างความเชื่อทัศนคติมุมมองความคิดอะ มันเป็นเรื่องของ <tsk> มันต้องใช้เวลาใช่ไหม มันต้องใช้ การเข้าใจอะ เออ มันคงไม่ได้เป็นการพูดแค่วันเดียวแล้วจะทำให้เขาเข้าใจได้ มันต้องค่อยๆแบบเรียนรู้ศึกษากันไป ปรับแก้กันไปค่ะ นะ อะไรที่มันยังเข้ากันไม่ได้ อีฟมองว่ามันยังต้องใช้เวลาอีกเยอะนะคะ แต่มันก็มี มี part ของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมา มันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีภาพไพ่ของการเลิกลาอะไรกันหรอก แค่ว่าถ้าเราทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน มันอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆจุกจิกใจที่เรารู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งในความรักความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะคะ เออ ก็ขอให้ความรักในเดือนนี้ประสบความสำเร็จนะ ไม่มีเรื่องเสียใจอะไรนะคะ อย่าไปเอาเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆในอดีตกลับมาคิดอีกนะ ยังไงก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้อีฟด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามอีฟได้ในช่องทาง IG starguidance.tarot นะคะ ใส่ไว้ให้แล้วที่ description นะ สำหรับวันนี้ใครมาฟังกลางคืนฝันดีนะคะ บ๊ายบาย